ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทักทายทุกท่านนะ อ่ะ นี่ครับ ไถไฮ่นะ ไถไฮ่ปลูกมันนะ ไถไฮ่ไว้ถ้าปลูกมันครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ ไถไฮ่ครับ มื้อนี้ซ้ำงานเบิดแล้วนะครับ แล้วก็คุณครับ เป็นไถนะฮะ ปั่นข้าวนะ หว่านข้าวครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ วันนี้นะ ปั่นข้าวไถทั้งหมด 7 ไร่นะฮะ แล้วก็มาไถสวนนี่อีกนะฮะ 1 ไร่ครึ่งครับ ไถสวนปลูกมันพี่น้อง ครับ บรรยากาศนะ ก็อยู่เทิงภูครับ นะครับ อยู่บนภูนะ ไถสวนปลูกนะ โอ้ อันมือใหม่พี่น้องเอ้ย ก็ไถยากได้จักหน่อยนะครับ นะครับ บนหินคน โขดหินนะฮะ สวยงามมากเลยพี่น้อง อ่ะ นะครับเนาะ กะเรียบร้อยแล้ว ช่างกรกะสิได้กลับแล้วพี่น้อง กลับนะครับ เอารถไถกลับนะฮะ งานกลางใหญ่หมดแล้ววันนี้นะครับ วันนี้ก็ไปไถไฮ่เจ้าของนะครับ ตอนนี้นะ กะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทักทายทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ